ที่สวนผักฮักร้องคุ้ม อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส. ร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตัวแทนเกษตรกร ภาคีเครือข่ายและสื่อมวลชน ติดตามการดำเนินงานโครงการ Chiang Mai Greentopia ต้นแบบการสร้างความมั่นคงทางอาหาร สู่วิถีการบริโภคอาหารอินทรีย์เพื่อสุขภาพอย่างมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาระบบอาหารเพื่อสุขภาวะตลอดห่วงโซ่ ส่งเสริมให้หมุนเวียนสินค้าการเกษตรในพื้นที่ไปสู่การบริโภคที่ปลอดภัยอย่างยั่งยืน
ในสิ่งที่เราขับเคลื่อนกันมานะคะ 3-4 ปีเอง ภายใต้ร่มของ Chiang Mai Greentopia หรือเชียงใหม่เมืองสีเขียวนะคะ ล่าสุดในปีที่แล้วเรามีการตรวจสอบสารเคมีตกค้างนะคะ ในพืชผัก อีกส่วนหนึ่งก็คือตรวจสารเคมีตกค้างในเลือด ซึ่งเราพบว่ากลุ่มของที่มีความเสี่ยงและไม่ปลอดภัยรวมกันนะคะ อยู่ที่ร้อยละ 66 นะคะ ซึ่งจะสังเกตว่าการลดลงในช่วง 3-4 ปีนี้จากร้อยละ 90 ถึงร้อยละ 16 คือสิ่งที่บอกได้ว่าประชาชนเชียงใหม่เนี่ยปลอดภัยขึ้น เป้าหมายที่เราได้ทำร่วมกันกับทางสสส.นะคะ สิ่งแรกเลยคือเราต้องการหวังให้คนไทยสุขภาพดี แล้วก็ขับเคลื่อนให้เกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นได้จริงๆ ซึ่งเราเริ่มที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อน สิ่งที่เรามุ่งเป้าตอนนี้มากไปกว่านั้น คือการสร้างความรอบรู้ด้านอาหารให้กับผู้บริโภคหรือว่าคนเชียงใหม่รวมทั้งเกษตรกรด้วยนะคะ ผู้ผลิตด้วย และมากไปกว่านั้นก็คือทำอย่างไรที่สามารถบริโภคอาหารแล้วรู้จักโภชนาการเลือกผักได้ถูกต้อง สิ่งที่เราจะทำให้เกิดขึ้นได้นี้จะต้องสอดคล้องร่วมมือกันขับเคลื่อนตั้งแต่ผู้ปลูกต้นทาง มาจนถึงกระจายไปสู่ร้านอาหาร ไปสู่ร้านจำหน่ายผัก แล้วก็รวมไปถึงผู้บริโภคหรือลูกค้าหรือกลุ่มคนเชียงใหม่เองที่ควรจะมีความรอบรู้เรื่องนี้ แล้วเลือกผักที่ถูกต้องที่ส่งเสริมให้สุขภาพแข็งแรงได้ สามารถรับประทานได้ และมีสุขภาพดีกันทั่วหน้าค่ะ
เรา ลงไปคุยกับเกษตรกรโดยตรงด้วยครับคุยกันเรื่องปฏิทินของการปลูกผักว่าอันไหนที่สามารถจะผลิตได้ในฤดูไหนและตัวไหนที่ผมสามารถเอามาทำเป็นเมนูในโรงแรมหรือห้องอาหารผมได้ด้วยครับแรกๆขลุกขลักเหมือนกันครับเพราะว่าไม่ง่ายที่เราจะเปลี่ยนเกษตรกรที่เขาทำอย่างเดิมๆพ่ออุ้ยแม่อุ้ยเดิมๆมาครับก็ลงมีทีมของอาจารย์เป็นตัวกลางนะครับประสานงานอย่างนั้นเชฟหลายคนหรือร้านอาหารหลายร้านอาหารนะครับเขาต้องการผักที่สวย แล้วก็สีเดียวกันขนาดเดียวกันทุกครั้งที่รับเข้ามาครับเลยมีเชฟหรือห้องร้านอาหารหลายคนเขาไม่ได้อยากจะทำตรงนั้นแต่ ด้วยความที่เราเป็น ผู้ที่ติดต่อโดยตรงกับผู้บริโภคเรามีโอกาสได้คุยกับผู้บริโภคหรือนักท่องเที่ยวครับซึ่งเดี๋ยวนี้คนเข้าใจ traveler หรือนักท่องเที่ยวครับเขาเข้าใจกันเยอะมากและเขาเห็นคุณค่าของมันตรงนั้นด้วยครับครับผม